สวัสดีครับ ผมแฮกอิสลา และนี่คือรายการ Fox Vox Vox Fox รายการที่ถามคำถามชาวบ้าน วันนี้เราอยู่กันที่งาน Motor Expo มาถามคำถามผู้คน อยากรู้ว่าจะถามอะไรไปดูกัน สวัสดีครับ ชื่ออะไรบ้างครับ
กัปตันครับพี่ ปัจจุบันขับมาด้า3อยู่ครับ
โตโยต้าครับแคมรี่
โอเค
ไกด์ครับ เป็นนักกายภาพ Honda Civic FB ครับ
ชื่อเค้กครับผม ธุรกิจส่วนตัวครับ Toyota Camry ครับ ACV 41
ทีมค่ะ เพิ่งเรียนจบว่างงาน <laughs> ขับรถที่บ้าน Chevrolet Captiva
เจมส์ครับ เรียนจบเหมือนกันครับ Toyota Yaris อยู่บ้าน
ชื่อโมทำอาชีพเซลล์ ตอนนี้ขับ Toyota CHR ค่ะ
ชื่อบามค่ะ เป็นเซลล์ BM เนี่ยค่ะ Mini Cooper Countryman ค่ะ
ครับ
ชื่อมาร์คปัจจุบันขับมาด้า3ครับ
พลอยทรายค่ะ ขับไม่เป็น <laughs> จะมาดูพอดีเลย
อ๋อ
ซันครับ
ชื่อหนึ่งค่ะ
ธุรกิจส่วนตัวครับ ตอนนี้ขับเป็นเบนซ์ 350e ครับ
ครับ
ชื่อบิ๊กครับ ธุรกิจส่วนตัวครับ ของผม tesla ครับ
ครับ
พี่บาสครับผม Honda Freed
นัดครับผมมิซูชิมิลาด
คุณยังเป็นมนุษย์ EV หรือคุณเป็นมนุษย์รถน้ำมันครับ
รถน้ำมัน เพราะว่ายังไม่แน่ใจเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ย
น้ำมันเหมือนกันครับ คุ้นเคยมากกว่า
ก็คิดว่า EV เพราะว่า 2-3 ปีมาแน่
น่าจะเป็น EV อย่าง Neta GT อย่างเงี้ยตัวนี้ก็โอเค
สวยใช่ไหม
ด้วยราคาด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ น่าสนใจ
ก็เพิ่งจองรถน้ำมันไป <laughs> แต่ว่าก็จริงๆ EV ก็น่าสนใจค่ะ ด้วยคอนโดที่อยู่หรือว่าหลาย ๆ อย่าง ก็เลยมันยังไม่พร้อมสำหรับ EV สำหรับตัวเองนะ
ครับ
รถยนต์สันดาปค่ะ คือจริงๆก็อยากได้ EV แต่ว่าเดี๋ยวรอดูไปอีกแป๊บหนึ่งดีกว่า
เล็ง EV ไว้ฮะ ความคุ้มค่าด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ อะไรประมาณเนี้ยมันดูอัจฉริยะหรือมันดูฉลาดตอบโจทย์มากกว่าอะไรประมาณเนี้ยครับ
EV ครับประหยัด
EV ค่ะ ประหยัดประหยัดดี
รถเบนซิน
สันดาปครับสันดาป
เพราะว่า
ชอบครับ ชอบเครื่องเสียง เครื่องกำลังเครื่องครับผม
EV ครับ
EV ค่ะ
น้ำมัน
EV ครับ ก็ครับ
สามอันดับ top 3
อันดับหนึ่งเลย อันนี้เป็นแบรนด์ที่ชอบที่สุดเลย Audi e-tron Tony Stark ด้วย
อันดับ2
MG Cyberster ตัวที่ยังออกใหม่ ตัวนี้สวยชอบรูปลักษณ์
ที่สาม
ก็ยังเป็น Audi อยู่ดี เป็นตัว Q7 จะมีครอบครัวในอนาคตก็อาจจะดูไว้เป็นตัว SUV
อันดับหนึ่ง
Porsche Cayenne ครับ ขึ้นไปดูมาข้างบนสีแดง อันดับ 2 เป็น Tesla Model Y ครับ อันดับ 3 เอาคันนี้ได้ไหม
มันเป็น concept car ใช่ไหมใช่ไหม Envision 74
มันล้ำมาก
Back to the Future
Mazda CX-30 สวยราคาจับต้องได้อะไรอย่างงี้ Honda Civic byd Seal
อันดับหนึ่งก่อนเลย
Honda Accord ดีไซน์สวย สปอร์ต Honda Civic Mazda 3แล้วกัน
จริง ๆ ที่ประเด็นที่มาค่ะ ก็ไปดู XC 40 มา ก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นรถ EV ที่ให้ option มาครบราคาดี ถ้าใครมอง EV ในราคาประมาณแบบ 2 ล้านต้นๆ หรือว่าล้านปลายๆอะไรเงี้ย อันเนี้ยคุ้มตัวเองเป็นคนชอบขับที่เป็น crossover ก็เลยเหมือนที่จองไปก็คือ X1 นะคะ ก็รู้สึกว่าสวย เป็นอันดับ 3 ไปดูดีพาวมาฉางอัน เออ มันก็เป็นรถที่แบบมันแตกต่างจาก EV ค่ายอื่นก่อนหน้านี้เหมือนกันเลย
อันดับหนึ่งขอเลือกให้เป็น BMW i5 ค่ะ i5 M60 ฉางอันแล้วกันค่ะ Deepal
Deepal ใช่ไหม
อันดับที่3 Tesla แล้วกันค่ะ Tesla Model 3
BM iXM ใช่ป่ะพี่
ใช่ XM ของใหม่ใช่ไหม
XM ใช่
ใช่ไหมที่เป็นไฟฟ้า
ใช่ใช่คือ BM มันน่าจะ performance ขับสนุกอยู่แล้วด้วยความ BM 2 Tesla แล้วกัน Model Y มันใหญ่ด้วยแล้วมันก็เราประหยัดด้วย byd Seal ครับ
โอเค
ถูก
ใครๆก็พูดถึง
ชอบ Volvo EX30 ใช่ แล้วก็เป็นTesla Model Y สุดท้ายก็เป็นเบนซ์นะคะใช่เออ C 200อะไรประมาณเนี้ยหรูหราเหมือนน่ารัก
เบนซ์ครับ S 560e ครับ ฉางอันครับ L07 byd Seal
รุ่นนี้ฮิตมาก
ฉางอัน อันดับ 2 BM 3 ก็คงเป็นเบนซ์ค่ะ
อันดับหนึ่งดิ
อันดับหนึ่ง
โมเดล Y
อันดับสอง
โมเดล3อันดับ 3 เอา Volvo แล้วกัน XC 30
หนึ่งนะฮะ เห็นฮุนไดตัวใหม่ฮะตอนที่รุ่นไม่ได้แต่
Ioniq
Ioniq
Ioniq 5
มีกลิ่นไอของเรโทรนิดๆ อันดับ 2 ก็ byd Seal ครับ 3 ก็เป็น Ora Cat
top อันดับหนึ่งเลยก็ตอนนี้ก็หนีไม่พ้น byd Seal พี่ฉางอันของจีนให้จีนให้ BMW XM
หยิบกุญแจสตาร์ทกลับบ้านได้เลยหนึ่งคันในงานนี้
จี๊ปตรงนั้นนะพี่
รูบิคอนเหรอ คันไหน
คันที่มันเอียงเอียงๆอยู่ตรงนั้น
ไอรูบิคอน
ใช่
Audi e-tron เหมือนเดิม ก็ยังไงก็ยังอยากได้อยู่เหมือนเดิม ถ้าได้คันนี้ก็คือแบบจบเลย
พอ
แทบจะจบทั้งหมดแล้วตอนนี้ก็แทบไม่อยากได้อะไรเพิ่มเลย
หนึ่งคันครับ ขับกลับบ้านไปเลย
เบลเล่จำรุ่นไม่ได้แต่ว่ามันสวยดีอะสีมันสวยด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราไปตามถ่ายให้นะครับ
เป็น Porsche Cayenne แล้วกัน
Cayenne ใช่ไหมครับ
ไปกับครอบครัวครับ
XC40 ถ้าเป็น EV นะ
ขับกลับไปใช่ไหม
ขับกลับไป
ขอเป็นซีรีส์7ดีกว่า ซีรีส์7 750e หรือว่า i7
เอากุญแจให้เพื่อนขับแล้วเรานั่งข้างหลัง
ใช่
ขอ XM แล้วกัน
XM ใช่ไหมท็อปที่สุดแล้วใช่ไหม
นี่แหละ หนูก็จะเอาคันนี้แหละ Volvo EX30 หนูจะไม่ต้องซื้อเองไง
เล็งๆไว้ก็ BMW XM อะฮะ
ก็ BYD ตัวนั้นแหละครับผม
ไอตัวนั้นเลยใช่ไหมอ๋ออยากลองรถไฟฟ้าดูเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
Lotus Eletre ครับ น่าจะ Ioniq 5 ครับ
คันที่อยู่ข้างหน้านี่แหละกันครับ ขอเป็น Maserati แล้วกันครับ
เอาเป็น X3 เลย
ขับกลับบ้านใช่ไหม
BM XM ครับ
ตัวใหม่ใช่ไหม
ตัวใหม่ ดีไซน์ด้วยครับ แล้วก็พวกแรงม้าแบบ
ก็คงจะเป็น Aston Martin Vantage ค่ะ ขับแล้วรู้สึกแบบว่า smart
คือชอบรถสปอร์ตกัน
Interior สวย สุขุมประมาณนี้
BMW iX50
BMW i7
i7 ใช่ไหม
Benz S Class ค่ะ
ของคุณมียังครับ
แย่งกันค่ะ เอา S Class เหมือนกัน
โอเคครับ มันคือ SL ป่ะ 500 ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มันเปิดประทุนด้วยใช่ป่ะ มันคือ Mercedes
ไม่ W107 ครับ
เราไปตามมาให้อะเราไปตามถ่ายมาให้ก่อน
ผมได้ 270Z ตอนนี้ครับ ของ
มันคือนิสสันเหรอ
มันคือก่อนมันคือนิสสันครับแต่มันคือแบบเป็นยี่ห้อก่อนที่จะเป็นนิสสันชื่อดัตสันนะครับ
Datsun ใช่ปะ
ใช่ครับดัตสัน
ใช่
หยิบกุญแจแล้วขับออกมาได้เลยก็ต้องเป็นเบนซ์อยู่แล้ว G-Class อยู่แล้ว แน่นอนที่สุด
วอลโว่
วอลโว่เลยใช่ไหม
แน่นอน
เอาวอลโว่
ผมอาฆาตไว้เลย
คือไฮบริด
อาฆาตไว้
แล้วของคุณอาล่ะครับ
มินิคันที่แมนเนี่ยจะ
คันที่แมนใช่ไหมอ๋อขับกลับไปเลยขับไปให้ลูก
ไม่บักครับ
ไปด้วยไปบักด้วยกันเขาขับที่นั่งหลัง
โอเค
อยากขับอยากขับ
อ๋ออยากขับให้
Cybertruck ครับตอนนี้
ของ Tesla
หยิบกุญแจได้คงโลตัสอิเมล่าครับ
จี๊ปเอารูบิคอนเหรอเอาแกน
พอเช่พี่สาวต้องนั่งอยู่แล้ว
โอเค Porsche นี่มีรุ่นแบบสเปคไหม
ต้องนั่งวันๆแหละพี่ต้องกบเท่านั้นครับ
ได้ครับ